วันนี้เราจะทำต้มยำไก่ ใส่น้ำมะขามนะคะ นี่เอาไก่ เอาขาไก่อย่างเดียวนะคะ ไปต้มน้ำทิ้งละ ต้มน้ำทิ้งไปหนึ่งน้ำ ตอนนี้เคี่ยวได้15 นาทีแล้วนะคะ เด็ก5 นาทีเราจะมาใส่เครื่องกัน เดี๋ยวเราเอาเครื่องต้มยำลงไปเคี่ยวในหม้อก่อนนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะคะ มาทำอาหารที่บ้านพี่สาว นี่เรามี ผงปรุงรส นี่นะคะผงปรุงรส บางคนก็เรียกผงนัวนะคะ ใส่เกลือนิดนึง น่าจะประมาณครึ่งช้อนชา ต้องไปเอาเขาเดินเหรอ เมื่อกี้ถูก เขาทำลอดห่างด้วย เดี๋ยวเราเอาพริกที่บุบเอาไว้ใส่ไปเลยนะคะ จะได้แซ่บๆ เราจะเติมน้ำมะขามด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต้มยำไก่ใส่น้ำมะขามเรียบร้อยแล้ว เอาผักชีฝรั่งที่เราหั่นเป็นท่อนๆใส่ไปเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ต้มยำไก่ใส่น้ำมะขามพร้อมทานแล้วนะคะ